ถึงบ้านแล้วครับ เอาหอยมาล้าง แยกหอยกันครับอันนี้ หอยจุ๊บกับ หอยลาย แล้วก็อันนี้เชอรี่
เอาน้ำมาก่อน
เชอรี่
ครับนี่ครับ
ครับ ช่วยกันล้างครับ
เราจะทำเมนูครับ โอ้หลายเมนูผัดมีแกง
เดี๋ยวเริ่มต้นด้วย เชอรี่
อ่า วันนี้ก้อยใช่ดีวันนี้ก้อย
เชอรี่เดี๋ยว ก้อยนะครับ
ก้อยเชอรี่ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราดูที่ตอนทำ นี่ครับ หลังจากต้มหอยสุกแล้วก็ เอา มาแกะตาครับ ช่วยกันแกะกับคุณเจนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ลืมลืม
สวยงามมากครับ
เดี๋ยวให้ดูหน่อย ว่าแกะ นี่ครับต้มมาครับแล้วก็กระเทาะออกจากไอตัวเปลือกหอยแล้วก็แกะตามันออก
อ่า สวยงามมากครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยว จะเอาอันนี้แหละครับไปซอยอีกทีหนึ่ง
สุดยอดครับ
แล้วก็เอาไป ลาบ เนี่ยบรรยากาศครับอือหือ ฝนตกปรอยๆนะครับ กับแกล้มเราก็พร้อมมดแดงเราก็ได้แล้วสิ่งที่ขาดคืออะไรครับคุณเจน
เหล้าขาวครับ
เหล้าขาว ทำไมถึงเป็นเหล้า
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อยุคนี้
ทำไมต้องทำไมต้องเป็นเหล้าขาวครับ
ว่ายุคนี้มันโควิดครับมันต้องฆ่าเชื้อด้วยเหล้าขาว
อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมกับแกล้มก่อนแล้วก็เดี๋ยว ฝนซาซาหน่อยเดี๋ยวเราไปจัด ไอ้อันนั้นมาสักหน่อยกรึบ ให้ดูบรรยากาศครับ ไปเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งตอน ตอนทำเลย <laughs> วัยรุ่นครับ
วัยรุ่น นี่ครับ
นี่ครับ กรรมวิธีก็คือเอาไอ้ตัวนี้ครับที่เราแกะออกมาแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้หัวใหญ่ๆไหนก็มาหั่นนะครับแต่ส่วนมากเป็นหัวน้อย <laughs> อ่า
มีคนเล็กหัวน้อยแล้วก็เอามาหั่น
นี่ครับ
มาซอยอย่างเงี้ยครับ
ใหญ่
ซอยให้น่ากินครับ เตรียมเครื่องลาบครับ มี
ข้าวคั่วครับเนี่ย คั่ว
ข้าวคั่ว
หอมแดง
หอมแดง
ยอดครับจวดครับ
นี่ครับให้ดูกันสดๆครับไม่มีจัดสถานที่อะไรทั้งสิ้นครับ สภาพเป็นไงก็สภาพงั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวให้คุณเจนดำเนินการทำไปก่อนครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับคุณเจนนี่คือเป็นเซียนครับหาก็เก่งครับทำก็เก่งครับ
เฮ้ย
รสชาติออกมาก็อร่อยครับ
มันโต๊ะ
คือการันตีได้ครับเมียนี่คือใคร รวมตัวเป็นแฟนคือติดใจ ฝีมือทุกคนครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครติดใจเลย จวดจวดครับ
เอ๊ะ
ครับ ชิมรส ครับ อันละขาวเลยไม่มีละขาว เดี๋ยว นี่ เยี่ยมด้วย อืม อืมนี่นี่เอง
เงยจะไงหน้าแม่เบี้ยจะไงหน้าแม่เบี้ยเจ้า